ณขณะนี้เนี่ยยืนยันว่ายังอยู่ในระยะที่สองเราสามารถสืบกลับย้อนกลับไปว่ามีความสัมพันธ์กับใครแต่ถ้าระยะสามคือไปถามแล้วไม่รู้ละมายังไง มีความสับสนพอสมควรเรื่องประเทศไทยเข้าสู่ระยะสามนะครับ
ค่ะ
หมอทวนอีกครั้งนะครับระยะหนึ่งคือคนมีคนต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทยระยะสองคือ มีการติดต่อในประเทศแต่เราสามารถสืบกลับย้อนกลับไปว่ามีความสัมพันธ์กับใครแต่ถ้าระยะสามคือไปถามแล้วไม่รู้ละมายังไงตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยเราทั้งห้าสิบเก้ารายเราติดตามได้ทั้งหมดแล้วเรารู้ที่มาที่ไปทางเรียกว่าข้อมูลด้านระบาดวิทยาทีมหมอลงไปสืบสวนสอบสวนทั้งหมดครับณขณะนี้เนี่ยยืนยันว่ายังอยู่ในระยะที่สองเราเนี่ยทำก่อนหนึ่งขั้นเสมอในการเตรียมตัวเข้าสู่ระยะสามเราจะรอจนถึงวันนั้นแล้วเรามาเตรียมตัวมันคงไม่ทันแล้วครับไวรัสอยู่ในอากาศโดยเฉพาะเมืองไทยโดยเฉลี่ยเนี่ยไม่เกินหกชั่วโมงแล้วไวรัสกลุ่มโคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า ตายง่ายมากครับถ้าจะใช้หน้ากากนะครับหน้ากากผ้าเพียงพอแล้วและใช้ตอนไหนครับก็คือตอนที่เราเข้าชุมชนเข้าที่คนหนาแน่นสิ่งสำคัญที่เน้นอย่างเป็นรูปธรรมคือว่าถ้าท่านไม่มั่นใจว่ามือท่านสะอาดจริงอย่าเอามือเข้าปากเข้าจมูก